จำหน่ายอุปกรณ์ gaming gear ของแท้ราคาถูกจัดส่งทั่วประเทศรวดเร็วทันใจร้านไอเดียดีมีบริการเก็บเงินปลายทางลิงก์ด้านล่างครับ โอเคฮะวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ เปิดการ์ดกันเล่นก่อนอยู่ใน ID ไก่ของผมเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูเรื่องนิสัยของนักเตะที่เราจะต้องพูดกันค่อนข้างยาวสักนิดหนึ่งนะครับ มีการ์ดที่เหลืออยู่นิดหน่อยนะฮะผมขอเปิดทิ้งไปก่อนนะฮะอันนี้เป็นการ์ดเก่ามากๆแล้วนะที่ ID ไก่ของผมมันมีอยู่ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอามาจากอะไรกันบ้างนะครับแต่เอาเป็นว่ามันนานแล้วก็แล้วกันนะกิสมันว่ะ โอเคครับ เรื่องที่เราจะมาคุยกันมีเยอะนะวันนี้ครับเรื่องนิสัยของกองหลังนะการ์ด90ครับ เปิดใบนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับ เลียวมาดริดว่ะมาฮะ เบอร์10มาดริดลูก้าโมดริชครับโอ้โหได้โมดริช19 TY ครับราคา600กว่า M เองเหรอโอเคนะก็ยังดีครับเปิดการเล่นวันนี้ถือว่ายังมีอะไรดีๆนะครับแหม เดี๋ยวพามาดูนะครับก็ไปกดนะครับอัพเวลลูก้าโมดริชมาเรียบร้อยแล้วนะครับ102นะฮะ <laughs> ดวงโคตรดีเลยฮะดูตัวอื่นคือไม่มีอะไรเลยนะ ID ไก่ผมครับอยู่ๆได้โมดริชมาเมื่อกี้ครับโอ้โหไม่น่าเชื่อครับก็สิ่งที่เราจะทดสอบกันวันนี้นะครับก็คือเรื่องที่หลายๆคนถามเข้ามานะครับว่าเลือกนิสัยนักเตะกองหลังยังไงนะครับแล้วมันเล่นยังไงซึ่งการทดสอบของเราวันนี้นะครับเราจะเอาแผนที่ไม่มีโค้ชมาเล่นนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมจะจัดนะครับนักเตะนะฮะที่มีเรตติ้งที่รับ2นะครับรับ3นะครับแล้วก็พิเศษหน่อยก็คือรับ1นะครับ AI ที่เราจะทดสอบกันวันนี้คือ AI ตามนี้นะครับไม่ต้องไปสนใจมากเรื่อง AI นะเรามาสนใจวิธีการเล่นของกองหลังดีกว่านะครับสำหรับแท็กติกเนี่ยนะครับจะเป็นแบบนี้นะทุกตำแหน่งเลยครับเหมือนกันหมดนะฮะส่วนแท็กติกทีมนะครับผมจะใช้อันนี้น่าจะอันนี้นะครับในการกดนะฮะซึ่งมันก็ไม่ได้มีผลเท่าไหร่แต่ว่าเราจะมาดูนิสัยนักเตะกันเนี่ยเพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่ารับ2รับ3หรือว่ารับ1เนี่ยเวลาเล่นออกมามันต่างกันยังไงนะครับซึ่งมันจะมีเรื่อง status มันเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับแต่ว่าเราจะโฟกัสกันที่ลูกศรขึ้นลงนะครับในวันนี้นะซึ่งนักเตะที่ผมได้ทำการคัดมานะครับก็จะมีตัวพวกรับ3นะครับอย่างเช่นเทียโกซิวาเนี่ยเป็นขึ้น2ลง3นะครับมัสไตเดลิกนะครับขึ้น1ลง1นะครับแล้วก็จะมีทางด้านกาลาสปูโยนะครับขึ้น2ลง3ครับแล้วก็เวอร์จิลฟานไดครับขึ้น3ลง2ฮะแล้วก็จะเป็นทางด้านยานเฟอร์ทองเก้นครับขึ้น3ลง2ฮะแล้วก็จะมีทางด้านมาควินยอสนะครับ1-1ครับแล้วก็จะเป็นทางด้านเซอร์กิโอรามอสนะครับขึ้น3ลง2นะฮะแล้วก็จะเป็นราฟาเอลวารานขึ้น2ลง3นะครับแมตต์ฮุมเมลครับขึ้น3ลง2ฮุมเมลนี่จะเป็นกองหลังที่ ค่อนข้างพิเศษหน่อยนะเพราะว่านิสัยเขาจะแปลกๆครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะว่ากันนะฮะโอเคและนี่คือนักเตะที่เรามีกันทั้งหมดในวันนี้นะครับจะเห็นได้ว่าผมได้ไปทำการเก็บเลเวลมันมาแล้วนะครับ stat เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 93 นะครับ 93 94 90 อะไรประมาณนี้นะครับอย่างปูโยกับเฟอร์ทองเกนน่าจะอยู่ที่ประมาณ 90 เวลายืนกองหลังนะวาราน 90 นะรามอส 91 นะครับประมาณนี้นี่คือทั้งหมดที่เรามีนะครับเราจะไปดูกันนะครับว่าใช้นักเตะนะครับนิสัยยังไงคู่กับนิสัยแบบไหนแล้วมันเล่นออกมาเป็นยังไงนะครับสำหรับเว็บ FIFA Addict นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปดูนะฮะว่าพวกนิสัยนักเตะเนี่ยนะครับแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆต้องเข้าไปดูเองนะที่ลิงก์ด้านล่างครับเอาละเดี๋ยวเราจะไปในคลิปกันละนะครับเข้าสู่ช่วงสาระนะครับอาจจะพูดเยอะสักหน่อยนะครับเพื่อนๆขอให้อดทนฟังกันหน่อยนะครับอันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่มากๆนะครับคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าใช้คู่ไหนดีนะครับหรือว่านิสัยแบบไหนดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะไปกองหลังเซตแรกนะครับที่เราจะมาคุยกันก็คือรับ2ขีดกับรับ3ขีดนะครับตอนนี้จะเห็นได้ว่าผมใช้ทางด้านเวอร์จิลฟานไรนะครับคู่กับทางด้านเทียโกซิลวานะครับซึ่งซิลวา3นะครับฟานไร2นะครับจะเห็นได้ว่าทางฟานไรเนี่ยนะครับจะยืนหันหน้าเข้าหากองหน้าคู่ต่อสู้นะครับแล้ววิ่งเข้ามากดดันมากกว่านะครับจังหวะเข้านะครับซิลวาซ้อนนะจังหวะนี้ซิลวาจะวิ่งตามกองหน้าอีกตัวหนึ่งนะครับส่วนคนที่เข้าจะเป็นทางด้านฟานไรนะครับผม เพื่อนๆลองสังเกตดูนะหลายๆจังหวะอย่างจังหวะที่ขึ้นไปไล่บอลนะครับส่วนใหญ่นะจะเป็นทางด้านรับ2ขีดอย่างฟรานไดนะครับที่จะเข้าก่อนนะฮะ เรียกว่าตัวเข้านะครับแล้วก็ตัวรองนะครับ ตัวไล่แล้วก็ตัวรองนะครับเนี่ยอย่างฟานไดนะเข้าไปไล่บอลก่อนนะพอถึงเวลาไม่ได้บอลนะครับเขาก็จะลงตำแหน่งนะฮะเนี่ยครับยืนสูงกว่านะครับซิวาจะเป็นตัวซ้อนอยู่ด้านหลังเลยนะ เพื่อนๆลองสังเกตดูวิธีการเล่นนะครับของกองหลังทั้ง2ตัวนะครับฟานไดเข้าพลาดแล้วก็ต้องตามลงมาในตำแหน่งนะครับ แต่จังหวะกองหลัง3นะครับจะเก่งในลักษณะแบบนี้นะครับที่กองหน้าจะวิ่งขึ้นไปนะครับจะวิ่งหาช่องเนี่ยนะครับจะเจอหลัง3นะครับเนี่ยฮะ ลง3ขีดนะพวกเขาจะวิ่งนะครับ เนี่ยฮะแล้วก็ตามมาสกัดลักษณะนี้ค่อนข้างดีนะครับเป็นตัวเคลียร์จังหวะสุดท้ายนะครับ ได้ค่อนข้างบ่อยนะครับถ้าเทียบกับพวกรับ2นะครับจังหวะนี้ใช้คู่มาดริดเลยครับเซอร์กิโอ รามอสครับกับราฟาเอล วารานจะเห็นได้ว่ารามอสเนี่ยนะครับยืนสูงเหมือนฟานไดนะครับรามอสจะเป็นฟานไดเมื่อกี้นะครับวารานจะเป็นซิลวานะครับลักษณะการเล่นเหมือนกันครับ ก็คือเซอร์กิโอ รามอสเป็นตัวเข้าครับส่วนวารานเนี่ยเป็นตัวรองนะครับก็เข้าคนหนึ่งซ้อนคนหนึ่งนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูวิธีการเล่นนะไม่เหมือนกันนะครับจังหวะนี้ใช้เป็นทางด้านมัสฮุมเมลครับยืนคู่กับทางด้าน กาลาสปูโยครับซึ่งปูโยเนี่ยเป็นตัวซ้อนนะครับส่วนฮุมเมลเนี่ยเป็นตัวเข้าแต่ฮุมเมลเป็นตัวเข้าที่ยึกแบบนี้นะครับ เพราะว่าค่าดุดันของพี่แกเนี่ยนะครับไม่เยอะเหมือนพวกรามอสหรือฟานไดถามว่าเข้าไหมเนี่ยครับมันเข้านะครับเนี่ยเล่นเหมือนกันเลยนะครับคือพวกรับ2เนี่ยนะครับเล่นเหมือนกันเดะนะฮะ จะเป็นตัวเข้าซะส่วนใหญ่แต่นะครับเนี่ยการเข้าของพี่แกคือการเข้าที่ไม่ค่อยสุดเพราะว่าแกจะยึกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ จะสังเกตได้ว่าค่าดุดันก็มีผลกับการเข้าบอลเหมือนกันนะครับสำหรับมัสฮุมเมลนะฮะดูครับเหมือนแกจะเข้านะเข้ายึกนะครับยึกจังหวะหนึ่งแล้วก็ถอยออกมานะครับซึ่งถามว่า ตำแหน่งการยืนนะครับกับนิสัยของเขาเนี่ยนะครับมันใช่นะฮะมันใช่รับ2ขีดนะฮะเป็นตัวเข้าเลยแหละแต่ว่าด้วยความที่ค่าดุดันไม่เยอะนะครับ ทำให้อาจจะไม่ได้เข้าแบบเอาเป็นเอาตายเหมือนพวกดุดันสูงๆนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับสำหรับหลังรับ3อย่างกาลาสปูโยนะครับจะวิ่งประคองอย่างเงี้ยครับ นะครับ วิ่งประคองกองหน้าได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วมีจังหวะเนี่ยเคลียร์ออกข้างนะครับ ก็ถือว่า สไตล์การเล่นเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะไม่เหมือนกันนะชัดเจนอยู่นะครับฮุมเมลครับขึ้นมานะครับแต่ว่าอาจจะมีจังหวะเข้าไม่โดนบ้างเข้าพลาดบ้างนะครับ แล้วก็จังหวะนี้เหมือนจะเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองต้องเข้านะครับ <laughs> เนี่ยครับจังหวะการเคลียร์บอลของกองหลังตัวสุดท้ายอย่างพวกรับ3นะครับอย่างปูโยนะครับจะทำได้ค่อนข้างดีในลักษณะเมื่อสักครู่นะครับ สไลด์ตัวนะครับจังหวะนี้ฮูเมลครับเข้าไปยืนชิดนะสังเกตดูนะครับคนที่จะเข้าไปยืนชิดคือพวกรับ2นะครับเนี่ยจะยืนชิดกับกองหน้านะครับเข้าเป็นคนแรกนะครับหันหน้าเข้าหาคู่ต่อสู้นะครับ เนี่ยจังหวะนี้ครับหันหน้าเข้าใส่บังลูกบล็อกอะไรต่างๆนะครับ ส่วนพวกรับ3เนี่ยนะครับจะวิ่งประคองลงไปด้านหลังนะครับ จังหวะต่างๆก็ค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวเพื่อนๆดูกันไปนะครับโอเคฮะแล้วนั่นก็คือคร่าวๆที่เพื่อนๆได้รับชมกันไปนะครับสำหรับนิสัยของกองหลังที่มีนิสัยรับ2กับรับ3นะครับอันนี้จะเป็นส่วนการอธิบายเพิ่มเติมนะครับสำหรับ skill I dive into tackle เนี่ยนะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ skill นี้เนี่ยถูกเปลี่ยนมาเป็นคำว่าพยายามที่จะสไลด์บอลนะครับมากกว่าเข้าปะทะนั่นก็หมายความว่านะครับเราเห็นไปแล้วนะครับว่ากองหลังที่มีนิสัยรับ3นะครับจะเป็นกองหลังที่มักจะวิ่งประคองนะทั้งปูโยนะครับหรือว่าวาลานนะครับหรือว่าเทียโกซิวานะครับที่เห็นไปเมื่อกี้นะจะมีการวิ่งประคองนะครับและเคลียร์บอลออกข้างสไลด์บอลเคลียร์บอลออกเคลียร์บอลออกนั่นคือการสไลด์นะครับซึ่ง skill นี้ถามว่ามีผลยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้ผมติ๊กไปที่กองหลังนะครับเกมรับ1นะครับที่เห็นนะครับมีแค่ไม่กี่ตัวเองนะครับที่มี skill นี้และ stat ดีๆก็มีคริสเตนเซนนะครับหรือว่าบูมาเองก็ตามนะครับอาจจะมีริชาร์ดติดมานะครับส่วนที่เหลือเนี่ยตัวกากๆทั้งนั้นนะครับส่วนพวกรับ2นะครับจะสังเกตได้ว่าจะมีรามอสนะที่เป็นตัว top ๆอยู่นะครับรามอสนะครับปีเก้นะครับแต่ stat นะครับก็ไม่ได้มากนะตัวพวกนี้ครับจะเห็นได้ว่า มีไม่เยอะนะฮะ top ก็จะมีรามอสนะครับที่มีเลยนะ skill นี้ครับส่วนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรับ3นะครับรับ3เป็นสไตล์ที่จะต้องใช้ skill นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ยครับพวกรับ3 skill นี้เพียบเลยครับมันจะวิ่งบังลายการวิ่งของกองหน้าเหมือนที่เพื่อนๆได้เห็นไปเมื่อสักครู่นะครับมันเป็นนิสัยที่ติดตัวที่เกมเขาใส่มาให้นะครับเนี่ยพวกรับ3นะครับมีทั้งนั้นนะครับเนี่ยครับ stat 90 บวกทั้งนั้นเลยนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับถ้าเรารู้นะครับว่ากองหลังตัวไหนสไตล์ไหนเล่นยังไงนะครับแล้วเรารู้ว่าพลังแฝงไหนมันจำเป็นสำหรับตำแหน่งไหนนะครับเราก็จะสามารถจัดวางตำแหน่งได้ค่อนข้างดีแต่ว่าไม่ใช่ว่ากองหลังรับ2กับรับ3ทุกตัวมันจะเข้าแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับอันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับตัวนักเตะกับ status ของเขาเองด้วยนะครับอย่างที่มัสทูเมลเล่นเราก็เห็นกันไปแล้วนะครับว่าเขายึกกว่าตัวพวกที่ดุดันเยอะนะครับอันนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับ stat นะครับโดยรวมแล้วก็มาบวกกับนิสัยนะครับพลังแฝงก็จะเป็นตัวช่วยเสริมนะครับสำหรับนิสัยนักเตะเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็ต้องเลือกกันดีๆนะฮะคราวนี้เราจะมากันที่กองหลังรับ2คู่กับบุก1รับ1นะครับถามว่าบุก1รับ1เนี่ยมันเป็นยังไงนะมันจะพิเศษหน่อยคือมันจะเป็นกองหลังที่เน้นการยืนนะครับ สังเกตดูนะครับเขาจะไม่ค่อยเสียตำแหน่งของตัวเองนะในตำแหน่งที่ตัวเองยืนอยู่นะครับแล้วก็การวิ่งมาเคลียร์บอลเนี่ยนะครับเนี่ยพวกรับ1มันจะไม่เคลียร์บอลออกเหมือนพวกรับ3นะมันจะชอบรับบอลลักษณะเมื่อกี้มากกว่าที่จะเคลียร์ออกข้างเหมือนพวกรับ3นะครับสังเกตดูจังหวะที่เดอริกเล่นนะครับเนี่ยเขาจะพยายามไม่เสียตำแหน่งของตัวเองนะวิ่งประคองตำแหน่งของตัวเองไว้นะครับถ้าเวลากองหน้าจะยิงเนี่ยเขาก็จะบังลูกยิงนะจะไม่วิ่งเข้าไปหาตัวกองหน้าเองหรือว่าจะไม่พยายามวิ่งเข้าไปแย่งบอลมากนะครับพวกรับ1นะครับ เดี๋ยวมาดูนะฮะนิสัยการเล่นนะครับตอนนี้ผมใช้คู่กับฟานไรอยู่นะครับก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเดลิกเนี่ยจะเป็นตัวที่ยืนห่างกับกองหน้านะถ้ากองหน้าไม่เลี้ยงเข้ามาหานะครับ จังหวะนี้จะสังเกตเห็นได้ว่า มาควินยอสนะครับคู่กับทางด้านรามอสนะครับเนี่ยฮะจะสังเกตได้ว่ามาควินยอสเนี่ยจะยืนอยู่ตำแหน่งของตัวเองนะพอโดนยิงไกลเนี่ยถ้าสกัดไม่ทันก็คือไปเลยนะครับลักษณะนี้นะครับนี่คือกองหลัง 1-1 นะครับขึ้น1ลง1นะครับ นี่ครับคือบอลมาหาเขานะครับเขาถึงจะเคลียร์นะเขาถึงจะสกัดกองหน้าต้องมาเข้าทางของเขานะครับเพราะฉะนั้นนะครับการหลุดตำแหน่งนะครับไอ้พวก 1-1 เนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะดูครับมาควินยอสจะยืนในตำแหน่งของเขานะครับ เนี่ยเปิดข้ามไปนะมาควินยอสก็ยังยืนอยู่ตำแหน่งของเขานะครับส่วนใหญ่นะครับ คนอื่นจะเป็นคนเข้าสกัดซะมากกว่านะครับจังหวะเนี้ยมาควินยอสยืนนะครับแล้วค่อยตามมาเล่นในจังหวะที่กองหน้าได้บอลแล้วด้วยซ้ำนะฮะ ดูครับ เนี่ยครับคือเขาจะไม่ได้ประกบตัวชิดเหมือนพวก3นะครับเนี่ย ถึงเวลานะครับ บอลมาหาเขานะครับบอลมาหาตำแหน่งที่เขายืนนะฮะเขาถึงจะเคลียร์นะครับ เนี่ยอย่างลักษณะเนี้ยนะครับเนี่ยบอลจะมาหาตำแหน่งที่เขายืนเองนะ พวก 1-1 จะไม่ใช่พวกที่จะวิ่งเข้าไปเหมือนรับ2นะครับคราวนี้นะครับรับ3นะครับคู่กับบุก1รับ1เดี๋ยวมาดูกันนะครับตัวหนึ่งถอยนะฮะตัวหนึ่งยืนนะครับ จะดูว่า คู่แบบนี้นะครับจะมีจุดอ่อนแบบไหนนะครับตอนนี้ใช้มาควินยอสนะคู่กับทางด้านเทียโกซิวาจะเห็นได้ว่ามาควินยอสเนี่ยยืนตำแหน่งของเขานะซิวานะครับก็จะไม่เข้าเหมือนกันนะครับมีโอกาสนะครับที่จะโดนลูกลักษณะนี้หรือว่าลูกยิงไกลอยู่นะครับสำหรับคู่นี้นะฮะแต่จะได้เรื่องลูกที่สวนกลับมานะครับตำแหน่งอาจจะไม่เสียนะครับจังหวะนี้ซิวาเข้าไปบีบจะสังเกตได้ว่ามาควินยอสยืนอยู่ในกรอบของเขานะครับ นะครับรายการยืนค่อนข้างที่จะไม่เสียตำแหน่งนะสำหรับคู่แบบนี้นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับพอไม่มีใครเข้าเลยนะครับมีโอกาสที่จะโดนยิงไกลเช่นจังหวะนี้นะครับเนี่ยต่างคนต่างยืนตำแหน่งนะฮะแล้วก็เรียบร้อยครับเพราะซิวาก็ไม่ได้เป็นสายเข้านะฮะ พอมาควินยอสยืนตำแหน่งด้วยซิวาก็ถอยด้วยเนี่ยก็กลายเป็นลักษณะนี้เลยครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับลูกลักษณะนี้จะโดนค่อนข้างเยอะนะครับส่วนใหญ่จะโดนนอกกรอบนะถ้าสมมุติใช้คู่แบบนี้นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูวิธีการยืนนะฮะเนี่ยถ้ามีพวกรับ2เนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปแล้วนะแต่อันนี้จะให้กองกลางนะครับหรือว่าแบ็คนะเป็นคนเข้าครับเนี่ยแล้วมาควินยอสก็จะยืนบล็อกลูกยิงนะครับแต่ถ้าบล็อกไม่ได้ก็โดนยิงไกลแค่นั้นเองครับรับ2นะครับคู่รับ2นะครับคราวนี้เดี๋ยวมาดูคู่นี้ครับคู่หูสายเข้าทั้งคู่นะครับใครอยู่ใกล้นะก็จะเข้าแบบนี้ครับรามอสนะฮะสังเกตดูนะฮะ หรือว่าฟานไดอยู่ใกล้นะฟานไดก็จะเข้าครับ ลักษณะนี้ครับแต่ว่าคู่หูรับ2นะครับมีจังหวะที่จะยืนทับตำแหน่งกันลักษณะนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ย นะครับสังเกตดูวิธีการวิ่งนะฮะ จะมีการยืนไปประกบตัวเดียวกันถอยไปหาตัวเดียวกันนะครับหรือว่ายืนตำแหน่งเดียวกันลักษณะนี้เกิดขึ้นบ่อยสำหรับกองหลังรับ2ทั้งคู่ดูครับ เนี่ยลูกลักษณะนี้นะครับคือเขาวิ่งไปในทิศทางเดียวกันมองไปหาที่ที่เดียวกันนะครับวิ่งไปในทิศทางเดียวกันนะครับเพราะว่านิสัยมันเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ทุกจังหวะเนี่ยอย่างจังหวะนี้ก็ ทำได้ดีนะครับมันไม่ใช่ทุกจังหวะนะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูกันระหว่างรับ3นะครับ คู่กันเลยนะฮะคราวนี้จะเป็นสายตัวสุดท้ายคู่กับตัวสุดท้ายนะครับใครอยู่ใกล้ก็มักจะเข้าเหมือนกันนะครับเนี่ยจะเคลียร์ลักษณะนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับ จังหวะที่สวนกลับมานะครับแทงทะลุเนี่ยกินคู่นี้ยากเพราะว่าต่างคนต่างถอยแต่จะโดนลูกลักษณะนี้ครับคือต่างคนต่างไม่เข้านะอย่างปูโยไม่เข้านะครับซิวาไม่เข้านะครับลักษณะที่จะโดนนะครับก็คือลูกยิงไกลนะครับแต่ลูกลักษณะนี้ค่อนข้างเก่งนะบีบคู่ต่อสู้ให้ออกข้างได้เนี่ยถือว่าจบแล้วสำหรับคู่เมื่อกี้นะครับคราวนี้รับ1ครับคู่กันนะฮะคราวนี้สายยืนนะกองหลังสายยืนที่จะไม่ขยันไล่บอลนะครับก็มีปัญหายืนทับตำแหน่งกันเหมือนกับทางด้าน 2-2 เมื่อสักครู่เลยนะครับแต่ว่าจะดีตรงที่เนี่ยสองคนเขาจะไม่เสียตำแหน่งนะเขาจะยืนห่างกับกองหน้านะครับทำให้โซนเกมรับเนี่ยค่อนข้างที่จะมีพื้นที่นะครับดูครับ เนี่ยลักษณะเนี้ยนะครับคนที่เคลียร์บอลจะเป็นกองกลางนะครับหรือว่าแบ็กซะส่วนใหญ่เลยนะ นี่ครับ จะยืนนะครับเนี่ยเน้นยืนตำแหน่งของตัวเองนะโอกาสโดนยิงไกลก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันสำหรับการใช้คู่นี้นะครับ ก็จะไม่เหมือนกับ 3-3 หรือว่า 2-2 เลยนะสำหรับ 1-1 นะครับ ดูครับ เนี่ยครับยืนนะครับเน้นยืนนะฮะไม่เข้าด้วยนะครับไม่ถอยมากด้วยนะครับยืนห่างๆกองหน้าไว้เนี่ยดูจังหวะนี้มาคุณยอดเนี่ยครับเขาจะไม่เข้าไปเลยนะพวก 1-1 นะครับเขาจะยืนบล็อกลูกยิงแทนนะครับแต่จังหวะทำได้ดีก็มีนะครับแต่ก็โดนยิงไกลแบบนี้นะครับเพราะไม่มีใครเข้าบอลนะครับโอเคนะฮะสำหรับวันนี้เรื่องกองหลังก็เพื่อนๆน่าจะได้อะไรไปไม่มากก็น้อยนะสำหรับคลิปนี้นะครับเพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับอาจจะเลือกแค่ status ที่มันโดนใจนะครับหรือรูปร่างที่มันโอเคสำหรับทีมแล้วก็จับมาคู่กันนะครับบางทีนะครับหลังรั่วนะครับหลังไม่เข้าบอลนะครับหรือว่ามักจะโดนยิงไกลหรือว่ามักจะโดนแทงสวนกลับอันนี้เพื่อนๆต้องลองไปดูนะครับว่าหลังที่ใช้อยู่นะครับมันไม่เหมาะกับการคู่กันหรือเปล่ามันมีจังหวะวิ่งทับลายกันหรือว่ามีจังหวะวิ่งทับตำแหน่งกันหรือเปล่านะครับถ้ามีจังหวะแบบนี้นะครับลองหาหลังคู่ใหม่นะครับถ้ามันนิสัยเหมือนกันนะครับลองหานิสัยที่ไม่เหมือนกันนะครับถ้ามันนิสัยไม่เหมือนกันแต่มันยังรั่วอยู่ลองหาตัวอื่นมาคู่ดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้หลังทุกประเภทนะครับมีจุดอ่อนหมดนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณเอาไปใช้ในแท็กติกแบบไหนทีมยังไงนะครับเวลาใช้นะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่าที่ใช้อยู่ตอนนี้มัน work หรือเปล่านะครับถ้านั่งดูแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมหลังเรารู้สึกแปลกๆนะครับคู่นี้มันควรจะเปลี่ยนไหมนะครับลองจัดกันดูนะครับย้ำอีกครั้งนะครับหลังทุกคู่นะครับมีจุดอ่อนหมดนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้ในแท็กติกแบบไหนนะครับกองกลางคุณแบ็คคุณนะครับเข้าบอลแบบไหนด้วยนะครับอันนี้มีผลนะครับโดยรวมทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้นะครับตัดสินใจกันเอาเองนะครับผมอธิบายได้เท่านี้นะครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับฝากกดไลค์กด sub เหมือนเดิมนะฮะไปแล้วครับ